สวัสดี FC พี่น้องเช่นเคยค่ะ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก็มาเจอเก็บอีกหนึ่งคลิปสำหรับ 5 ลาวของเรานะคะเพื่อนๆก่อนเราจะสรุปของวันที่ 3 เราก็มาฟังคำเตือนก่อนนะคะเพื่อนจ๋าทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อนจ๋ารับชมเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเราก็มาสรุปกันเลยพี่น้องจ๋าลาวสตาร์นะคะ ผลที่ออก 93427 นะคะเพื่อนๆจ๋า934 34 พี่ใจไม่มีนะคะในชุดเด่นรวมเนาะแต่ว่ามีวิ่งรูดกำลังวัน 3 เนาะแต่ว่าวิ่งรูดเด้อพี่น้องวิ่งรูดนะคะพี่น้องจ๋าสองเด้งนะคะ มาติดต่อกันวันที่ 4 แล้วสำหรับลาวสตาร์เฮาเด้อพี่น้องลาวสตาร์เฮานี่สองเด้งนี่4มือแล้วเด้อค่ะ เขาบนราง4มือละ4รอบ5รอบละไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้นะคะเนาะแล้วก็ลาวสามัคคีผลที่ออก 70217 นะคะเพื่อนๆ02กามาค่ะเพื่อน02 ในชุดรวมเนาะมานำกันเลยชุดเด่นชุดรวมนะคะ วิ่งรูดเนาะ02 มานี่อันนี้ชุดรวมเนาะ3ตัวตาราง 702 นะคะ อันนี้ตาราง 3 ตัว ตาราง 3 ตัวเลยพี่น้องแล้วก็1ก็มานะคะในวิ่งรูดเนอะ17เนาะพี่น้องมาบ่มาค่ะเจ้าพี่น้อง17เฮาก็มา1เด่นชุดรวมเฮาก็มาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไปต่อลาว VIP เนาะพี่น้องลาว VIP ผลที่ออก 819 นะคะ 81968 เนาะพี่น้อง68มีบ่6ก็สิเป็นแต่ตัวนี้ล่ะตัว6 819 819เด้อพี่น้อง พี่ใจจะไม่ทิ้งเด้ออัน6กับ9นะนะคะพี่น้องอันนี้ตารางนะ ตาราง3ตัวเนาะแล้วก็ชุดเด่นรวม1นะคะ มาอีกแล้วผู้ใดเอา1เอา1เอาไปรูดเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ถ้ากลับกันเนาะ6886เด้อพี่ใจก็เว้าซื่อๆอันนี้ก็68ในตารางเนาะพี่น้อง68ก็ตารางก็เข้านะคะ ตารางแล้วก็เข้าเด่นรูด1เนาะพี่น้องเนาะใน1 19ชุดร่วมจัดชุดให้กับเปรียบเทียบด้วยพี่น้องจัดชุดดูตัวเด่นแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับชุดรวมเด้อผู้ใดสิจับคู่นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนาะ3ตัวก็แตกเนาะ3ตัวตารางเด้อพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็ในตารางค่ะเพื่อนๆเขาในตารางนำเนาะไปรอบสามัคคี VIP ผลที่ออก59975นะพี่น้องจ๋าอัน ถ้ามาเบิ้ลนี่พี่ใจโจทย์เลยเด้แต่ว่าเพิ่นก็มาเก้าเนาะมาเก้าเลขวิ่งกำลังวันเด้อพี่น้อง อันนี้มาวิ่งเด่นกำลังวันเนาะแล้วก็75นะคะเพิ่น75ในตาราง พี่ใจบอกว่าถ้าผู้ใดถนัดจับในตารางก็จับในตารางได้เด้อค่ะเด้อ ตารางนี่แตกตารางเนาะ อันนี้ บ่เข้าจ้ะอันนี้รุด สตาร์ VIP เนาะพี่น้องสตาร์ VIP กับผลที่ออก138นะคะ85นะคะพี่น้อง138มาในตารางอีกแล้ว138อันนี้ก็ตาราง3ตัว พี่น้องจับเอาในตารางแล้วก็เบิ่งตัวเลขเด่นเด้อจ้ะเด้อไปประกอบกันเด้อ เนาะแล้วก็85จ้ะพี่น้อง85ก็ไปในตารางอีกนะคะ วันนี้ถ้าผู้ใดเอาอันวิ่ง8เนาะวิ่ง8เนี่ย8จับในเลขเด่นกับรางวัลนะพี่น้อง เนาะอันนี้ก็ตารางเนาะ แม่นบ่ แม่นนี่ล่ะ ในตารางเนาะพี่น้องเนาะ อันขอภาคอันเสียงอัน ในฟิล์มนะคะเพราะว่าความรู้สึกไอ้ไข่เพิ่นสิให้เว้าเพิ่นอยากให้เว้าคลิปใดเพิ่นสิเว้าออกมาเลยจ้ะเพิ่นเลย ถ้าคลิปใดเพิ่นอยากให้เว้า ฟังภาษาลาวเพิ่นสิให้เฮาเว้าเลย โอเคเว้าหลายใหญ่ห่างไปต่อวันที่4ก็ดีใจนำเนาะพี่น้องดีใจนะพี่น้องก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะนะวิ่งลูดตัวเด่นเนาะวิ่งลูดกับเขา3ลาวเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีเขาในตารางกับเขาใน ตาราง2ตัวกับเขาในตารางกับชุดอันนี้เฮากับเขาอยู่เนาะ ก็ถือว่าใส่ได้อยู่ค่ะเพื่อนโอเคไปต่อเอาโชคเอาลาภกันต่อของวันที่4จ้ะหาลาว สำหรับ5ลาวอันนี้เรามีทุกวันเด้อพี่น้องหาลาวนี่ นะมื้อนี้พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่0 1 2จะวิ่งรูดไปกลับนะคะแล้วก็ก่อนจะ ตัดสินใจก็ดูตัวเด่นไปเปรียบเทียบก่อนเด้อพี่น้องหรือไผสิจับในตารางส่วนมากในตารางพี่ใจสิเอาเลขเด่นไปร่วมกันไว้นะจ๊ะ เลขเด่นเอามาร่วมมาเป็นเลขตาราง มันก็เลยสามารถที่จะไปคู่กันอยู่หั่นนะ เนาะพี่น้องแล้วก็เนี่ยมื้อนี้ก็จับชุดให้เด้อค่ะพี่น้องผู้ใดว่ามากที่พี่ใจเจาะให้ก็สามารถหยิบจับเอาได้เพราะว่าตัวเลขก็บางเทื่อก็ได้ บ่ได้เอามาหมดบางเทื่อก็หลายมันก็ เสียดายบ่อยากเอามาก็หลุดไปก็มีจังซี่นะ นะคะลาวสตาร์ให้เด่นอยู่ที่5กับ4นะคะหวังว่าจะมา2เด้งอีกนะเพราะว่าสถิติเขาได้ตัวเลขแบบนี้คือมันเข้าอันนี้ยังไม่ต้องเชื่อหมดนะคะให้สังเกตเอาเด้อพี่น้องสามัคคีนะคะ สามัคคีจะเด่นอยู่ที่3กับ9แต่ว่าพี่ใจจะวางตัวนี้เผื่อเข้ามาด้วยกันใน4ตัวแน่เผื่อมา3ตัวเด้อเขาเคยมา3ตัวนะพี่น้องแบบนี้เขาเคยมา3ตัวนำกันเด้อจ้ะ กับเบิ่งในตารางนำจ้ะ ส่วน VIP ก็1กับ8เนาะ8กับ3ข่อยก็บ่ทิ้งกันเด้อพี่น้อง บ่ทิ้งเพิ่นเพราะว่าเพิ่นมักมานำกันถ้า9กับ6ก็เฮ็ดบ่ เป็นบ่แล้วก็ลาว VIP 2 กับ 1เด้อจ้ะแล้วก็สตาร์ VIP 2 กับ 3 นะคะ 3 กับ 8 พี่ใจก็บ่ถิ่มเพราะว่าเพิ่นเป็นคู่แฝดคู่ฮักกันสินะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับอีกหนึ่งคลิปก็ขอบคุณพี่น้องป้องไปเข้ามากดไลค์กดแชร์ทุก love ทุกไลค์ทุก Subscribe ให้นะคะเพื่อนจ๋า ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันทุกวันตลอดไปทุกทุกหวยทุกหุ้นทุกลาวนะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ